โอ้ยอีกแล้วเหรอ
มา เอาเบียร์ไหมพี่
เสียดายเจ้าตัว
หืม
เจ้าตัวไม่อยู่
ไม่กินแล้วน้องดิวเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อ
มีเพิ่งบอกสงสาร
ไม่กินเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อ
อะไรวะ คูณสองไหม ตอนไหนเซเลบ นี่คูณ
แล้ววันนี้ไม่ทานี่เหรอไม่ทาอะไรนะเรื่องอะไรนะ
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์
ป้า
เฮ้ยหน้าดูดีขึ้นเลย
โอ้ยาย
คอนซีลเลอร์เซเลบเซเลบ
แต่เราว่ามันนานมันน่าจะนานนะแต่เรารู้สึกว่ามันเร็ว
ต้มมะนาว
แต่จริงๆแล้วมันนานมากใช่ป่ะ3 เดือน
โกโก้ มากิน
เร็วเหรอ
พี่ว่าเร็วนะเว้ย
กันเดี๋ยวไปหาเบิ้ง
พี่รู้สึกเลยว่าแค่3 เดือนแล้วเหรออะไร
ตอนใด
ทำไมกินข้าวกัน อ้าว รออะไรพี่ พี่รู้สึกว่าไม่นานดิช้า
ไม่อ้วนหรอก คือคุณแบบ9 ขวบอ่ะ
โอ้ พี่มันน่ารักอ่ะ
11ก็คับซีแล้วอ่ะ
เออ
11ก็คับซีแล้วอ่ะ
น่ากินอ่ะ
นี่ดิ
ฮะ
นี่นี่ ไม่จิ้มเหรอ มันล็อก ล็อกเข้าไปในตัวไงเลยอ่ะแบบ
เดี๋ยวคนเราขอให้ถูกขอ
บอกว่า ร้อนใช่ไหม
สาวอาบน้ำยังอาบน้ำยัง ดีมาก
ใช่อาบพี่
ดีมากน้องรัก
ตอนลูก ที่ทำเก็บไว้ใต้ กระแส
ถ้าเช้ามา
ไหนเนี่ย
เซล
เพลงกำลัง จะจ้องอยู่นะไม่ได้
เฮ้ยหันหน้าไป
อะไรกันพี่ต่อเลย
วิ่งยังไงตอนเช้า
มีเหรอเอ้าไม่เอาต่อ
หน้าดำอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขาว
แล้วเจ๊เฟส ช่วยหนูด้วย
โอ้ยไม่หลังว่ะ
มันคอเรียกมันหมาเลยว่ะ ไม่ใช่นะ ดูดิตัวกินมันเคาะ จิ้มคนละลูก
เขาบอกว่าถ้าเรา
พี่ก็ว่าน้องแมวไม่ไหวแล้วเมื่อกี้นี้คอนแห้งเลยคอนแห้ง
เจมอย่ามาแบบ อย่ามาเกิดเรื่องละลาหายไปอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อยากรู้แล้วว่า
เออ
แรงกว่า
บอกว่า
เปล่า
พี่ไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้กินน้ำเลยพี่
แต่ละแรดมากอ่ะ
เฮ้ย
จอย จอย จอย
กลับคืนเจ้าของ ไปนอนในกับง่วง